เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch ครับผมกับรถ Toyota Revo และสำหรับเจ้า Touch ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าปรับผ่านรีโมทสามระดับของเราครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งและใช้งานครับว่าเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch เป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในแพ็กเกจของเจ้า Touch เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็อันดับแรกครับแกะนะครับในตัวแพ็กเกจขึ้นมาปุ๊บนี่ก็คือเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้าที่เราจะนำไปติดตั้งในรถรุ่นนั้นๆนะครับผมและนี่ฮะไฮไลท์เลยคือรีโมทของเจ้า Touch ครับจะมีในเรื่องของ Quick Start Guide ให้ดูนะครับผมก็เป็นคู่มือการติดตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกัน ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งครับว่าติดตั้งไง ก็สำหรับวิธีการติดตั้งเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch นะครับก็เพียงแค่เราอะครับดึงปลั๊กคันเร่งเดิมออกจากแป้นคันเร่งนะแล้วก็นำเจ้าปลั๊กคันเร่งเดิมอะครับเสียบเข้าไปที่เจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch และหลังจากนั้นครับก็นำเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch เนี่ยเสียบไปที่แป้นคันเร่งครับผมและหลังจากนั้นครับเราก็นำเจ้ารีโมทของ Touch เนี่ยครับมาติดตั้งไว้ตามตำแหน่งที่จะสะดวกใช้อะนะครับผมก็เพียงเท่านี้ฮะการติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับทีนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทดลองใช้เจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch กันดูครับแต่ต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆครับเดี๋ยวเราลองใน step ที่หนึ่งดูก่อนครับกดที่รีโมทหนึ่งครั้งนะฮะไฟก็จะกระพริบหนึ่งครั้งที่รีโมทลองดูครับว่าเป็นไงบ้าง ก็ต้องพูดว่า เนี่ยครับ คันเร่งไฟฟ้า Touch step ที่หนึ่งก็จะมีการตอบสนองดีกว่ารถเดิม standard ในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมใช้คันเร่งอยู่แค่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากก่อนต้องการความเร็วประมาณนี้จะต้องใช้คันเร่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการออกตัวหรือในการที่เราจะต้องแบบให้รถทะยานไปข้างหน้าตอนนี้ก็สบายขึ้น ทีนี้ครับสำหรับใครที่อยากได้ความกระฉับกระเฉงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมเราก็ปรับคันเร่ง Touch ให้เป็น step ที่สองครับผม step ที่สองก็กดที่รีโมทไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับผมการตอบสนองก็จะดีขึ้นกว่า step ที่หนึ่งแบบชัดเจนเหมือนกันนะเหมือนเช่นตอนนี้อ่ะเนี่ยเราปล่อยไหลแล้วเราก็เติมคันเร่งไปปุ๊บตอนนี้ ผมก็ยังใช้คันเร่งที่แบบว่าน้อยลงอีกจากตอนที่ผมใช้ step ที่หนึ่งการตอบสนองก็ดีขึ้นคือต้องพูดว่าแตกต่างกันนะระหว่าง step ที่หนึ่งกับ step ที่สองอ่ะทีนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบในเรื่องของคันเร่งแบบไวๆนะครับผมก็วัยรุ่นต้องการให้การตอบสนองแบบติดเท้าตืดๆหน่อยนะครับผมก็แนะนำครับ step ที่สามนะครับผมก็กดที่รีโมทหนึ่งครั้งคันเร่งจะกระพริบสามครั้งนะครับผมที่รีโมทนะฮะทีนี้เราไปลองกันดูครับใน step ที่สาม ก็ต้องพูดว่าเนี่ยเป็นการตอบสนองแบบว่าตามความต้องการเลย ว่าคุณอยากได้คันเร่งไวๆแบบนี้ step ที่สามผมก็แนะนำนะฮะทั้งสาม step นะครับผมมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็สำหรับ Touch ก็ถูกสร้างมาเพื่อรองรับกับลูกค้าทุกกลุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถดีเซลหรือเบนซินนะครับผมแล้วก็สำหรับใครครับที่ดูคลิปนี้นะฮะแล้วสนใจเจ้าคันเร่งไฟฟ้า Touch นะครับผมต้องพูดเลยว่ามีราคาที่โคตรคุ้มเลยนะคันเร่งไฟฟ้า Touch เนี่ยเป็นคันเร่งไฟฟ้าปรับสามระดับผ่านรีโมทนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้แล้ววันนี้นะครับผมที่แฟนเพจ Facebook ALPHATECH ครับหรือที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศยังไงก็ต้องขอฝากเจ้าคันเร่งไฟฟ้า ALPHATECH Touch ไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ต้องบอกว่า Easy Touch Easy Life ครับ